สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมเหรียญพระพุทธนิมิตวิชิตมารนะครับผมอ่าเป็นเหรียญที่ระลึกปี สี่สอง นะครับของทางวัดปาริวาสราชสงครามนะครับ อ่ากทมนะครับผมนี่ก็จะเป็น เหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ นิยมแล้วก็ อ่าพบเห็นน้อยนะหรือว่าพบเจอน้อยนะครับผมราคาไม่แรงนะครับสำหรับเหรียญนี้นะฮะ เห็นไหมครับด้านหน้าก็จะเป็นพระพุทธนิมิตวิชิตมารนะครับผมเป็นทรงเสมาสวยงามมากๆเลยนะครับเห็นไหมฮะดูพุทธศิลป์ดิครับ ลายกนกนี่คมชัดมากๆเลยนะฮะ เห็นไหมครับดูตรงตรงนี้ดิครับเห็นไหมฮะลายกนกตรงเนี้ยครับ เห็นไหมฮะสวยงามมากๆเลยนะครับ อ่าตรงกลางก็จะเป็นพระพุทธนะครับ นี่นะครับสำหรับองค์จริงนะครับพระพุทธ นิมิตวิชิตนะวิชิตมารนะครับอ๋อก็ขออภัยนะ พูดติดติดขัดขัดกันนิดนึงนะครับผมส่วนองค์จริงนะครับอยู่ที่มณฑปหลวงปู่วงวังสัปปะโลนะครับผมวัดปาริวาสราชสงครามนะครับ อ่าองค์จริงนะครับรูปหล่อองค์จริงเลยนะครับ อ่า เห็นไหมฮะถ้าใครอยากจะไปกราบองค์จริงก็เชิญไปที่วัดปาริวาสได้เลยนะครับผมโอเคครับไม่เป็นการเสียเวลาเรามาลงกล้องชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับผมสำหรับ อ่าอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ใช้มาบางๆนะครับ อ่าใช้มาบางๆนะครับ เห็นไหมฮะ ตามจริงแล้วเป็น ทองแดงผิวไฟนะครับผมนี่ก็ผ่านการ โดนเหงื่อโดนน้ำมานะครับ ผิวไฟก็จะหายไปนะฮะแต่ก็ยังคงอยู่นะครับตามร่อง ลึกนะครับเห็นไหมฮะ ตามที่มือสัมผัสไม่ถึงนะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับก็ทรงเครื่องสวยงามเลยนะครับ นี่นะครับเห็นไหมฮะ พื้นผิวก็จะเรียบตึงนะฮะ เรียบตึงเรียบตึงนะครับ สำหรับเหรียญนี้หลวงพ่อสมชายวัดปริวาสท่านได้ปลุกเสกไว้นะครับ อ่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อสมชาย ดีทุกรุ่นเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสือนะครับหรือจะเป็นเหรียญต่างๆนะครับผม อ่าหลวงพ่อสมชายท่านเป็นศิษย์เอกนะครับ อ่าขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่วงวังสัปปะโลนะครับ อ่าจากข้อมูลที่ได้มานะครับ หลวงปู่วงนะครับท่านไม่ เผยวิชาให้ศิษย์คนอื่นเลยนะครับนอกจากหลวงพ่อสมชายนะครับผม อ่าเหมือนท่านถูกโฉลกกันนะครับกับหลวงพ่อสมชายนะครับ เห็นไหมฮะ สำหรับหลวงปู่วงท่านก็ มีวลีเด็ดอยู่นะครับผมวลีเด็ดอยู่นะครับรูปกูไม่ต้องเสกนะครับผมศิษยานุศิษย์วัดปาริวาสนะครับ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะบูชารูปหลวงปู่วงนะครับผม อ่า นี่นะครับสำหรับเหรียญด้านหน้านะครับอ่าเรามาชมดูด้านหลังกันครับ เห็นไหมฮะด้านหลังก็จะมีคำว่าวัดปาริวาสนะครับแล้วก็มียันแม่ครัวอยู่ตรง ตรงกลางเหรียญเลยนะครับเห็นไหมฮะนี่นะครับเป็นยันแม่ครัว ของหลวงพ่อสมชายวัดปาริวาสนะครับ ตรงด้านล่างก็จะมีคำว่าที่ระลึกนะครับสองห้าสี่สองนะฮะ อ่าเรามาลงกล้องกันครับ นี่เห็นไหมฮะ ตัวหนังสือก็จะคมชัดนะครับพื้นผิวก็จะเรียบตึงนะฮะ ฮะตัวหนังสือก็จะเป็นสันขึ้นมาแบบ ชัดๆเลยนะครับนี่เหรียญแท้นะครับ ดูไม่ยากนะฮะดูไม่ยาก อนาคตเหรียญเก๊มาแน่นะครับ นี่นะครับนี่นวัดปาริวาสนะฮะ อ่าวัดปาริวาสนะครับ นะฮะขอบปิ้นธรรมชาตินะครับ ขอบเหรียญขอบหูเหรียญเห็นไหมฮะ ปิ้นแบบนี้นะธรรมชาตินะครับ อ่าเรามาชมดูขอบครับ ก็เป็นขอบตัดนะฮะส่วนใหญ่ก็ จะตัดเข้านิดนึงก็จะฉีกขาดนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับนี่นะฮะ เข้านิดนึงแล้วก็จะฉีกขาดนะครับ นี่เห็นไหมฮะส่วนใหญ่จะฉีกขาดนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับหรือว่าถ้าใครมีเหรียญนี้อ่ามีประสบการณ์ดีๆสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ